มีเด็กวัยรุ่นชายเนี่ย มาคอยช่วยเหลือเจ้าอาวาส
เนเน่ ไข่
แบบใกล้ชิดแบบนี้เยอะแยะไปหมด
คนนี้ไข่ ลาลี่เหรอคะ
มีสามเณรจำวัดอีก5 รูป
ลาลี่เหรอเหรือ
พฤติกรรมที่เกิดขึ้นทำให้ชาวบ้านเอือมละอา
ลาลี่นี่คือลาลี่ค่ะ
และมักมีกลุ่มวัยรุ่น
ลาลี่คิดถึงแม่ค่ะ
แวะเวียนเข้าออกวัด
นี่ลาลี่ไข่
อยู่เป็นประจำ
ลาลี่ไข่เลยไข่เลยเหรอลูก
ซึ่งไม่รู้เหมือนกันว่า มาทำอะไร
ฮะไข่เลยเหรอ
นี่ฮะก็มีคนเขาก็
ไข่เลยเหรอ
ไปถ่ายภาพไว้บ้าง
ไข่เหรอคะ
บางคนก็ ตั้งข้อสังเกตว่าหรือว่าจะมา
ฮะ คนไหนลาลี่คะ
ช่วยงานเจ้าวาดพระเจ้าวาดก็ใช้โอกาสในการใกล้ชิดแบบนี้เพื่อแลกกับค่าขนม
แม่คิดถึงลาลี่จังเลยค่ะ คิดถึงลาลี่คิดถึงลาลี่จังเลยอ่ะเรามองกล้องกี่แล้วมองกล้องพี่ก
นายวันลบนามวงพรมรองประธานสภาวัฒนธรรมจังหวัดเชียงใหม่ฝ่ายศาสนาและวัฒนธรรมนะครับ
อ่ะโชว์ไข่แม่หน่อยโชว์ไข่ ให้โชว์ไข่เหรอลูก
ก็ได้เห็นภาพกันแล้วนี่นะฮะ
พี่ลาลี่
ต้องบอกว่าเบื้องต้นแน่นอนว่ามันไม่เหมาะสม
พี่ลาลี่คนสวยฮะ
นะฮะ
ฮะลูก
โลกวัชชะด้วยคือโลกติเตียนนะครับสังคมติเตียน
เห รอลูก เหรอคะ
เดี๋ยวจะแจ้งไปทางฝ่ายปกครองคณะสงฆ์ในพื้นที่ให้มาตรวจสอบเรื่องราวที่เกิดขึ้น
เหรอคะคนสวย คนสวย พี่ลาลี่พี่ลาลี่ของแม่
ภาพแบบนั้นมันเคยออกมาอยู่สาธารณชนก็ตามนะ
ปวดอึปวดอึ พี่ลาลี่ปวดอึค่ะพี่ลาลี่ไปอึกันนะคะ
มันเหมือนกับว่าเป็นโลกวัชชะโลกติเตียน